วิธีเอาชนะตัวเองรายวัน เพื่อลิขิตชีวิตในฝันให้สำเร็จทันในปี สองสาม เวลาที่เราอยากจะชนะตัวเองรายวัน ให้แต่ละวันเราตั้งเป้าหมายเป็นเป้าหมายต้องเล็ก ชัดเจนและเป็นไปได้ คุณจะต้องรู้ก่อนนะว่าเป้าหมายคุณคืออะไร แต่ก่อนที่คุณจะไปเอาชนะตัวเองได้รายวัน คุณก็ต้องรู้สิ ว่าปี สองศูนย์สองสาม วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองศูนย์สองสาม ฉันอยู่ที่ไหน ชีวิตฉันเป็นยังไง ฉันมีผลลัพธ์อะไรใหม่ในชีวิต ฉันทำอะไรอยู่ ฉันอยู่กับใคร ฉันมีความสุขแบบไหน ให้คุณเขียนออกมาสำหรับคนที่ยังไม่เห็นภาพ วันนี้คุณจะต้องตกผลึกตัวเอง คุณจะต้องกลับไปเขียนเป้าหมายของตัวเอง คุณจะต้องกลับไปนึกดูว่าไอ้สามเดือนสุดท้ายฉันจะฟาดเส้นชัยได้ยังไง ไอ้สามเดือนสุดท้ายฉันอยากได้อะไร ฉันอยากทำให้ชีวิตฉันดีขึ้น ในด้านใดบ้าง ให้ตั้งเป้าหมายให้มันชัดเจน เป้าหมายนี่คือเป้าหมายใหญ่นะ แต่ในไลฟ์วันนี้ครูตะไว้ว่าสำหรับทุกคนที่มีเป้าหมายอยู่แล้ว แต่ไอ้การเดินทางที่จะพาตัวเองไปถึงในแต่ละวันน่ะ ทำอย่างไร ครูกลับมาถามคุณแบบนี้ค่ะว่า แล้วในแต่ละวันตัวคุณน่ะ ได้ทำอะไรเพื่อพาตัวเองไปถึงเป้าหมายใหญ่นั้นแล้วหรือยังพาไปยังจ๊ะ หรือก็ยังอยู่กับเป้าหมายความฝัน แต่ก็ไม่เคยลงมือทำอะไรให้มันเป็นชิ้นเป็นอันในแต่ละวันได้สักที ลูกศิษย์ private coaching ครูเนยก็เป็นแบบเนี้ย คือครูเนยก็ต้องสอนเขาเรื่องนี้ นี่คือเนื้อหาที่ครูเนยก็สอนเขาใน private coaching เหมือนกันนะคะ ถ้าเรามีเป้าหมายแล้ว ให้เรากลับมาถามตัวเองว่า วันนี้ เราได้ทำอะไรที่พาตัวเองเข้าใกล้เป้าหมายแล้วหรือยัง ถ้ายังลอง list ออกมาสักสามรายการแบบเหมือนคุณเขียน to do list น่ะ ว่าในแต่ละวันคุณจะทำอะไรบ้าง แล้วค่อยๆพาตัวเองขยับไป นี่คือพลังทวีของนิสัยคนสำเร็จ สมมติคุณตั้งเป้าหมายอยากมีเงินสิบล้านในบัญชี มันแบบอาจจะไม่ได้ทำได้เลยวันเดียวแล้วมันได้สิบล้าน หรือคุณตั้งเป้าหมายคุณอยากมีซิกแพค มันอาจจะไม่ได้วันเดียวเลยที่คุณมีซิกแพคได้ แต่เป้าหมายเล็กๆย่อยๆที่จะพาคุณไปมีซิกแพคทำยังไงจ๊ะ ออกกำลังกาย ศึกษาหาความรู้เรื่องอาหารการกิน อะไรก็ได้ที่มันเล็กๆ ศึกษาวันละสามสิบนาที ศึกษาวันละสิบห้านาที ออกกำลังกายวันละสิบห้านาที นี่คือเป้าหมายย่อยรายวัน สมมติเขียนออกกำลังกาย ออกกายห้านาที พอสิ้นวันกลับมาดู เธอกากบาท yes กูทำเสร็จแล้ว สมองจดจำเลยว่าเธอคือแม่งโคตรเก่งเลย เธอแม่งโคตรสุดยอด เธอแม่งจีเนียส เธอแม่งทรงพลังมาก มันคือเอาความชัดเจนไป เอาความเล็กเล็กๆไปใช้ เอาให้มันเป็นไปได้ในชีวิตประจำวันของคุณ ไม่ใช่แบบเออ ออกกำลังกายห้าชั่วโมงมันเป็นไปไม่ได้ในชีวิตประจำวันของคุณ คุณต้องไปทำมาหากิน ต้องไปทำอย่างอื่น นั่นคือความเป็นไปได้รายวัน ใครโคตรตื่นรู้พิมพ์แปด แปด แปด ถ้าวันนี้คุณฟังแล้วคุณได้ไอเดียอะไรขอให้เชื่อมั่นศรัทธาในตัวเอง เชื่อมั่นในการลงมือทำของตัวเอง แล้วคุณจะได้ผลลัพธ์แบบที่คุณปรารถนา เพราะฉะนั้นเอาสิ่งที่ครูสอนในวันนี้ไปฟาดความสำเร็จให้ชื่นใจคนสอนให้ชื่นใจตัวเอง ให้ทำให้แบบพ่อแม่เราภาคภูมิใจ ให้สิ้นปีนี้สำเร็จให้ทัน เพราะเวลาวารีไม่เคยรอใคร การสำเร็จให้ทันสำคัญที่สุด รักพวกเราทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการแชร์ ทุกการคอมเมนต์ ทุกการไลฟ์